สบายดีพี่น้องพ้อกันนี่แหละครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยเทื่อแรกพี่น้องครับที่มาเทื่อแรกที่มาอำเภอนี่นะครับได้ยินแต่ชื่อพี่น้องเห็นแต่ป้ายถือว่าเป็นบุญวาสนาครับบุญวาสนานำพาได้มายามพี่ยามน้องโซนทางอำเภอภูสิงห์โซนทางอำเภอภูสิงห์นั่นอยู่พี่เด่นบ่ครับครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับทีมงานผู้จัดมือทองพี่น้องครับจักมืองานเอา
หามือครับ
งานหามือเลยสอดแจ้งซุมื้อ
<laughs> สอดแจ้งมื้อนี้
ครับ
มื้ออื่นกะอะไรก็บิ๊กสุรินทร์กับลำไย
อ่าอันนี้เป็นคอนเสิร์ตทั่วไปตีสอง
ถึงตีตีตีสอง ครับวันต่อไปก็กระต่าย
ครับ
แล้วก็เวียงแล้วก็วันสุดท้ายหมาหิงปะทะรถแห่
นี่ก็ประมาณตีสองเหมือนกันแต่มื้อนี้การันตีได้ว่าสอดแจ้ง
ครับ สดแจ้งกันไหมครับ
โคโลเอากำลังแรงใจครับทีมงานทีมงานของพี่เด่นนะครับ
สดแจ้งโคโลเลยเนอะ เยี่ยมยอดครับ
เออเอาแนวทางก็จะประมาณเวทีก็จะประมาณแถวๆนี้แหละเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวด้านหลังจะให้เขาอ้อมสังสีให้
อืมออมสังเอาเอารถจอดดีกว่ามันจะได้ปลอดภัยกว่าไม่ต้องล้อมสังกะสี
หรือหรือหรือ เนาะ อ่า รถจอดก็ได้เนาะ
เอารถจอดแนวบนแนวปูนรถหกล้อจอดบนแนวปูน
ไอ้ส่วนนี้ไม่มีปัญหาเนาะ
ครับผมไม่มีปัญหา
เผื่อเขามาเที่ยวเครื่องเล่นนะ
เอ่อเพราะว่าถ้าถ้าเราเอาเต็นท์ไปติดเขาน่ะเดี๋ยวมือมันร่วงมันหยังเข้ามาเพราะว่ามันมีทรัพย์สินมีหยัง
อืม อ๋อ
ผมก็เลยบอกว่าจะเอารถเอารถหกล้อเนี่ยหกล้อยืนยืนยืนแนวปูนแล้วก็ขยับออกมานิดนึงรถเครื่องปั่นก็น่าจะอยู่ประมาณเพราะมันพื้นที่มันกว้างอยู่
อ๋อ ว่างอยู่เนาะ
ครับผม
ที่แรกว่าจะแนวขวางก็ซ้อนกันเขาเขาตั้งมันเดียวไม่ได้นะเขาก็เลยขอขอตั้งก่อนเขามาซ้อนกัน
โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ผมขอหลังเวทีประมาณนี้โซนโซนปูนแถวรถแล้วก็โซนนี้เป็นแถวอยู่เครื่องปั่นก็น่าจะประมาณนี้นับไปอีกยี่สิบเมตรก็น่าประมาณล้อรถ
ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ประมาณล้อรถหน้าเวหน้าเวทีประมาณนั้นฮะเออถ้าจอดได้ก็ดีแต่ว่ามันสิบ่แตกของเพิ่นติเออผมย้านมันแตกย้านมันแตกถ้าจังซั่นก็ยืนอยู่แนวดิน
แมนแมนแล้วดิ
เออแนวดินแล้วก็โกเอาโกโจมออกไปซะยกโกยกบ่บ่รถรถบัสจอดอยู่หั่นเดี๋ยวเอาหกหกล้อเข้ามาก็ได้ดอกบ่นั่นอยู่ตอนนี้มันน่าจะยกได้อยู่เนี่ยโอ้ได้อยู่นี่ยกได้ย่านปูนแตกแต่ว่ามันน้ำหนักหลายบ่คือคันบ่ได้ก็เอาเอาเอา
ตัวพี่อยู่หน้างานเฮ้ยพี่อยู่หน้างานวุฒิไม่ไม่ดูไม่ต่อเลย
แต่ว่ารถบัสจอดก็ดีกันเนี่ยคันปูนบ่แตกจอดเป็นแถวนี่เลยกันพื้นที่หลังเลยโซนนี้ก็
ไอ้ไง
บ่ถึงครับนี่ประมาณนี้คือกันเส้นขาวนี่
ในงานถึงจะห้อง
ให้รถบัสจอดแนวเส้นขาวนี่
แนวเส้นขาวอันมันบ่บ่ได้รบกวนกับอัน
ฮะ มันสิกินมันสิกินหน้าเวทีเหรอพี่ปัญหาคือคันรถบัสหนีจากขี้ดินไปแล้วมันสิ มันสิมันมันสิกินมันสิกินหน้าเวทีเขาไป
อันนี้จอดได้ประมาณไหนประมาณนี้
นี่ก็เส้นขาวเลยครับ
โอเคได้ได้อยู่อ่ะได้อยู่
เออนี่ เส้นขาวยาวไปเลยแล้วก็เอาเอารถปิกอัพเข้าเจ้าออกก่อนไปนั่น
ได้อยู่ได้อยู่
เพื่อยังเพื่อกันแนวหลังเลยรถบัสมันจะมันจะจอดชิดกว่าแล้วก็กันเข้า
อันนี้อันนี้ส่วนร้านค้าไม่ได้มาด้วยป่ะ
ไม่ใช่ครับของหมอลำไม่มีไม่มีร้านค้า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับแล้วก็ด้านข้างนี่ก็เป็นหกล้อจอดสองด้านนะ
ครับ
เนาะส่วนหน้าเวทีมันจะ ก็ประมาณประมาณล้อรถผมน่ะประมาณนั้นน่ะ ถึงพื้นที่นี่ก็ได้หลายพันเยอะ เขาล้อมสังกะสีแบบไหน
โอ้เวทีขึ้นลึกนี่เนาะเวทีอ่ะ
ยี่สิบเมตรพี่ เวทียี่สิบเมตรเฉพาะตัวเวทีนะ
เฉพาะตัวเวทีด้านหลังมันต้องมีเต็นท์
แต่ถ้าถ้าวัดทั่วไปก็สี่สิบ
เต็นท์เต็นท์นักแสดงด้วยไง ใช่ถ้าเป็นด้านโน้นผมว่ายิ่งแย่เลยมันไม่มี
ไม่ได้ครับกินเข้ามาคือครึ่งสนาม
ใช่
ครึ่งสนาม
ก็เวที
แต่ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้อยู่นะ พื้นที่ตอนนี้ก็ได้คนเยอะอยู่
ด้านกว้างใช่ไหม
ครับ
เอาด้านด้านนี้มันก็นั่น
ฮะ
มันจะมัน
ด้านนี้ได้ยาว
มันจะมีเวทีไงมันจะมีเวทีมันจะซ้อนกับเข้ามาเยอะนี่มันจะ
ก็ ก็ตัวตัวตัวเวทีเอาเต็นท์นักแสดงอยู่ก็ได้รถเข้าด้านหลังก็ได้ ก็กินมาประมาณเสาไฟครับ กินแนวเสาไฟฮะ
อันนี้ว่าถ้าถ้าจริงๆมันก็ได้อยู่แต่เพียงแต่ว่าเราเราว่า
ครับมันบ่สวยเนาะ มันบ่งาม
เออย้าน
อันนี้เขาสิอ้อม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 เวทีเขาเจ้าบ่หรือเอาสังกะสีไปในเวที เอาสังเอาเวทีออกนอกสังกะสี แต่ที่จริงผมอยากให้ออกอยู่นอกเพราะมันอันตรายของเขาหาคนมาเที่ยวงาน
มันสิอ้อมอ้อมหลังคนขึ้นเวที
เนาะ ฮะเอออ้อมเอา
อ้อม สังกะสีผม
ถ้าจังสั้นผมจะเอารถบัสขึ้นเนาะพี่เด่นเนาะรถบัสขึ้นแล้วก็ผมจะผมจะแบ่งลำโพงกับ หลักไฟเป็นกลาง
ครับ
เนาะ
ครับ
เอาหลักหลักไฟนี่อยู่ในงานบ่ ในสังกะสีบ่
หลักไฟ เมนครับ
เออถ้าจังสั้นผมจะแบ่งหน้าลำโพง กับสนาม สนามฟุตซอลเป็นกลางเนาะ แล้วก็หารครึ่งเลย
ครับผม
ส่วนส่วนที่เหลือ เออ เนาะหน้าเวทีประมาณล้อรถครับ
ครับ
เนาะ
ได้ได้
เอาเอาได้จัดการให้ครับอ่าป้า ถ้างั้นรถบัสมาจอดเป็นแนวเอาตัวนี้ออกพี่เคลียร์ขออนุญาตเคลียร์ตรงตรงตรงรถสองคันนี้ออกผมจะได้ยืนรถบัสเป็นแนวยาวเลย
เดี๋ยวผมติดต่อแฟนแล้วเดี๋ยวมา
ครับ เอารถคันนี้ออกแล้วยืนยืนเป็นแนวอย่าไปใกล้เขาเจ้าเด้อตัวนี้ เป็นคันหนึ่งปิดนี่ก็ได้พออาทิตย์ เออ ขึ้นมาเลยพ่อขึ้นมาเลย ขึ้นมายืนเส้นขาว ขึ้นมายืนเส้นเส้นขาวชิดขอบนี่เด้อนี่ ชิดขอบปิดหลังให้ชิดเลย สุดพุ่นเลย นี่ ว่าเอาคันนี้ออกให้ขยับรถให้ยักบาทนะครับ จอดรถงานเพิ่นเด้ ของร้านนี้มันบ่ครับร้านนี้บ่ เออพี่ไปจอดหันก็ได้ครับเดี๋ยวเสียรถบัสขึ้นจอดแนวขวางตัวนี้ จะขอดจอดแนวขวางปูนเนี่ยครับข้างในจะเป็นจะเป็นของพี่ เพื่อแบ่งโซนกันออก จอดชิดขอบเลยเด้อ จอดจอดครับจอดชิดขอบนี่แม่นเอาไปสุดพุ่นเลย จอดในชิดใจคนเข่าออกได้ จอดชิดนั่นอยู่สวัสดีครับเจ้านายสวัสดีครับ
เขา ครับผมเขาเขาจะเอาขึ้นมาขนาดนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นี่นี่เส้นนี้
นี่ไม่ถึงไม่ถึงเส้นขาวครับเอาแค่แนวรถกับขอบปูน
เพราะว่าเวทีมันจะอยู่นู่นล้อรถ
ผมจะเอารถบัสเป็นตัวตัวกันพื้นที่คนเที่ยวจะได้สะดวกขึ้น
จะได้สังกะสีจะได้ไม่ต้องมากั้น
จะได้ไม่ต้องกั้นหลัง เอารถเป็นจอดกั้นเลยแล้วก็ขอขอสองคันนั้นออกขยับออกจากทางรถเฉยๆ
ได้ได้
ครับ
แต่ไม่ให้เกินเส้น
ให้คืนนี้แหละ
ไม่ไม่ครับเอาเอาร้อน
เที่ยวกันเต็มที่ให้คืนนี้ก่อนนี่แหละเพราะมันไม่พอ
เอาล้อนั้นเป็นแนว
กลัวสวนสนุกเข้าไป
ขอบเป็นเขานี่ครับขอบนี้พอดีแหละ
เออ
เดี๋ยวผมบอกให้
บอกว่าขยับรถหน่อย
อ่า ตัวนี้มีสิ่งกีดกั้นไหมถ้างั้นจะยกจะจะให้ทีมงานยกตัวนี้ออก
บ่มีหรอกครับบ่
เนาะจะยกตัวนี้ออก
เอาออก
ครับ ครับ ฮะ สี่คันหมูเจ้าจอดให้หมดเลย ถอยครับ อ่า แบ่ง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 อันแบ่งเวทีนั่น กับสนามเป็นกลางเพราะนั้นเขาก็จอดให้มันเตรียมรถสี่คันเลย
สองสามเต็มพอดี
หนีจาก เออหนีจากนั้นเพิ่นมาน้ำปล่อยพื้นที่ให้เพิ่นทำมาหากินน้ำตัวนั้น
ครับเอาเอาแค่เสมอเสา
เอาผมเอาเสาไฟฟ้า
เสาใหญ่เนี่ย
เออเอาเสาไฟฟ้าเนี่ยถ่ายรถถ่ายรถคันสุดท้ายอยู่เสาไฟฟ้า
จักที่ไทยหรือที่หน้าละ
เออไปหน้าไปหน้า
บ้านบ้านไอไอรถ สามคันนั่นอันจอดจอดแล้วครับ
นั่นแหละครับจะจะรถบัสแหละครับขึ้นมาเรียนขึ้นมาเป็นแนวเป็นเป็นรั้ว
โอ้เสียวมาผิดที ให้ให้เป็นต้นเป็นช่องว่างแม่นบ่
ตัวนั้นผมจะเอาหกล้อจอดสองฝั่งครับสองฝั่งเพราะด้านหลังผมไม่ล้อมสังกะสีผมจะเอารถจอดเป็นแนวล้อม รถสิบแปดคันรถใหญ่
จอดแนวจังซี่นะเออจอดจอดแนวคันนี่แม่นบ่ครับ
ก็จะจอดสองฝั่ง ครับจะรถบัส แม่นครับเพื่อสิเพื่อสิเปิดพื้นที่ให้เพื่อนได้เฮ็ดงานทางนั้น
อ่าให้ให้เปิดทั้งพวกฝาโปร่งพวกอิหยังอิหยังไป
แมนแมนครับให้เพื่อนได้ใช้งานเพราะนั้นเขาเดินหน้าขึ้นมาพี่เลย
นี่นี่เอาเอาแนวระดับหกล้อนี่เนาะ
กะเสียมันสุดสี่คันท่านไปคันหน้าอยู่เสาไฟนี่
ครับ
นี่มองมองมองพี่เด่นยืนอยู่นี่ ครับผมมองหน้าพี่เด่นยืนอยู่นี่แหละ
เป็นจอดชิดมาที่ก็ได้
จอดเป็นชิดครับจอดชิดขอบ ครับ คลิปนี้ไว้สำนีสักก้อนพี่น้องครับจัดพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังเวทีรถรถรถเครื่องปั้นประมาณพุ่นละ เครื่องปั้นประมาณใบไม้พุ่นนะ อ่าเดี๋ยวพบกันไหมคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง